Don't be scared.
ฮัลโหล อ่ะ ก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็มาอยู่กับเกม Troll Quest Classic แล้วกูจะทำเสียงทำแมวอะไรวะเนี่ย โอเค ก็หน้าสตาร์ทมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละครับ โอเค กดเริ่มเลยดีกว่า อันนี้นี้เพิ่งโหลดสดๆร้อนๆ ได้ไงวะ อะไรของมันวะ quest แรกกูก็ปวดขี้แล้ว วู้ เงา เงอ อะไรวะ เอา What the heck กากากากแค่นี้เองเหรอพี่ quest ที่เท่าไหร่วะ เลเวลสาม เอา อะไรวะ What the heck เออ โฆษณาไม่ต้องขึ้นบ่อยก็ได้พี่
No.
โอเคครับผม อะไรอะ อ้าว จบเลย กดไงวะ ทำไงวะ อ้าว กดแล้ววะ เออ พี่พี่พี่ไม่ต้องโปรโมทมากก็ได้ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผม เออ อะไรของมันวะ เฮ้ย อาบน้ำเว้ย โอ้แม่สาวน้อย <laughs> เอา แมวอะไรของมันวะ เงอ โอ้ย บักห่านี่ แต่อีกอันหนึ่งอะ เอา มันต้องมีสักปุ่มสินะ อะ อะไรอะ เอา ผ่านเฉย โอเค กดต่อไป ครับผม กดอะไรได้วะ กดอะไรได้วะ เออ เอากดมั่วสึกได้เฉย <laughs> คำหาพอ เออ เอา อะไรของมันวะ โอเค กดต่อไป <coughs> โอ้ย อะไรวะ เออเออ เฮ้ กลับมาพ่อ มันต้องมีสักปุ่มดิ เออ เออ What the heck เฮ้ เอา แล้วกูจะไปกดทำแมวอะไรเนี่ย เฮ้ ขำหาพ้องบ่ เอ๊ะ พอจะผ่านก็ผ่านแบบแมวแมว กบกบกบกว่า กดเข้าไปดิ เอา อ๋อ อาวุธเต็มตัว กดปิดไป อะไร ปุ่มอะไรวะ เจโด เจโด กดอีกอันหนึ่งดิ เอา What the heck เฮ้ คำหาพ้องบ่ ก๊อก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  มันต้องเกี่ยวกับแอนนี้แน่นอน เอา เออ มันทำไงวะ พี่พี่ไม่ต้องโปรโมทมากก็ได้ เออ เออ มันต้อง เอ๊ะ พอจะผ่านก็ผ่านแบบแมวแมว เออ เลเวลสิบเอ็ด เออ เล่นต่อดีป่าวะ
Okay.
อ้าว อะไรวะ โอเค กลับมาต่อกัน เมื่อกี้นี้มาเป็นคลิปเลยนะครับผม ก็เลยต้องตัดออกนะครับ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับผม มาเล่นกันต่อ ลองคลิก อ้าว ชิบหายละ แล้วกดไงต่อวะ เออ ปวดหัวเลย เฮ้ย เออ เก็บหมวกได้สองอันแล้วจ้า อะไรอะ เฮ้ ขำทำแมวอะไรวะ เออ มันต้องมีสักปุ่ม แอล โอเคนะครับผม มาต่อกัน แอล ทำไงวะ เออ โอ้แม่สาวน้อย ปวดหัวเลย <coughs> มันต้องมีสักปุ่มดิ เออ แอล โอเคนะครับ ลองใช้ตัวช่วยดูดิ เอ๊ะ เอา เอ้เฮีย ปวดหัวเลย เสียงเหมือนมิยาบิเลยนะ เฮ้ เอาอะไรวะโจโหโหแง่อะไรซูเปอร์ วี ไอ พี เอ๊ะอะไรวะเอาเอ๊ะแกไหนครับ <laughs> ปวดขี้เลยเอาละอันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะครับผม
Okay.
มันจะต้องมีแมวอะไรสักที่หนึ่ง เออ พี่แกก็ อื้อหือ เย้เล่นไงวะ มันต้องมีแมวอะไรสักที่หนึ่งแน่นอน เออ ตัวช่วยดิ ไอ้เหี้ย สตันสามวิ อะไรของมันวะ โอเค ก็อยู่ด่านที่สิบห้านะครับผม ก็ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม
Okay.
โอเค ก็ขอจบคลิปกันไปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ
Don't let me.